หมายของเราคือนัดเพื่อพบ นะคะ นัดเพื่อพบ ให้ได้พบพอนะคะ อย่าพูดรายละเอียดอะไรเยอะ เหมือนพี่ออยสอนกลุ่มพม่าเมื่อกี้ไปเนี่ยนะคะบอกว่าเนี่ยตอนนี้เรากำลัง set up ทีมทำการตลาดให้กับสินค้าไทยที่ไปเปิดตลาดในบ้านเรา บริษัทให้ส่วนแบ่งการตลาดมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ สนใจอยากจะมีรายได้เพิ่มขึ้นมาสัก สามถึงห้าพัน บาทต่อเดือนไหม ถ้าสนใจเป็นยังไงไป เดี๋ยวเรามาคุยกัน มาเจอกันวันเสาร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือเราจะนัดไปคุยเองเลยก็ได้ ตอนนี้ทำอะไรอยู่ จอนเป็นยังไง เหนื่อยไหม อยากทำอะไรอยู่ อ๋อ ว่างเหรอ มีอะไร เอ้ย ตอนนี้เรามีอะไร โปรเจกต์อยู่น่าตื่นเต้นมากเลย เดี๋ยวเราไปหาที่บ้านนะ อยู่กี่โมง บ่ายสองโมง โอเค บ่ายสองโมงใช่ไหม งั้นเดี๋ยวโรสไปหาที่บ้าน ไปหาเลย นัดง่ายๆแบบนี้ นัดไปพบ โอเคไหมคะ นะ ทีนี้เรากลับมาดูตรงแผ่น สตาร์ทอัพ นะคะ พอเราทำ name list แบบนี้ออกมาปุ๊บ เราออกไปโชว์ นัดหมาย นัดหมายเพื่อไปโชว์แผน โชว์สินค้า เราก็จะได้คนที่สนใจกับไม่สนใจในแผ่นใบนี้นะคะ แผ่นนี้นะคะ คนที่สนใจเราก็จะได้คนที่เป็นนักธุรกิจ เราก็จะเอาเข้าคอร์ส training ฝึก skill นะคะ เอาทำ house ทำกรุ๊ปเพื่อฝึก skill กันนะ หรือคนที่สนใจสมัครใช้สินค้า เราก็จะโปรโมทเขาเข้าคอร์สวันอาวันวันเสาร์แรกของเดือนเป็นคอร์ส แอสนี่ by เอ็ม บายา วันเสาร์ที่สองของเดือนเป็นคอร์ส Vital Star โดยคุณหมอและพยาบาลนะคะ แล้วคนที่ไม่สนใจก็คือเป็นลูกค้าจร เขาก็จะซื้อของก๊อกๆแก๊กๆนะคะ หรือเก็บรายชื่อไว้เป็น name list เวลาเรา success นะ เหมือนจอนบอกอะไรใช่ไหม ไม่สนใจไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะซื้อรถขับไปโชว์ ใช่ไหม แล้วเราค่อยไปสปอนเซอร์เขาใหม่นะคะ ทีนี้แหละมาทั้งไนท์บาซ่าเลยใช่ไหม อืม นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย ในสตาร์ทอัพเงื่อนไขข้อที่ห้า เราธุรกิจ เอ็ม Star เป็นธุรกิจของการใช้สินค้าโดยธรรมชาติ เราเป็นเจ้าของสินค้าเหล่านี้ทุกตัว เราต้องใช้สินค้าเหล่านี้ทุกตัวนะคะ มีรายได้จาก M เข้า เอ็ม Star เข้ามานะคะ ส่วนหนึ่งนะคะ ซื้อผลิตภัณฑ์ที่บ้านบ้านของเราตัวไหนหมดนะคะ ให้เปลี่ยนมาใช้ของ เอ็ม Star นะ เพราะเราจะต้องรู้จักและเราใช้อย่าเก็บไว้ที่บ้าน เราต้องเอาใส่ของใส่ตะกร้าเอาไปทำกรุ๊ปให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้ หรือจัด House Meeting จัด Group Meeting ให้เพื่อนได้รู้จักสินค้าเรานะคะ เสร็จแล้วหกนี่ก็คือใช้ระบบของ Millionaire ระบบของ Millionaire นี่นะคะ ถ้าเปรียบเทียบเนี่ย พี่ออยจะให้เห็นภาพมันเหมือนเราใช้เครื่องกรองน้ำ เคยเห็นเครื่องกรองน้ำไหมคะ ในเครื่องกรองน้ำถ้าเป็นยุคสมัยก่อน มันจะมีชั้นฐาน ชั้นหิน ชั้นทรายใช่ไหม แล้วเวลาเราเอาน้ำเน่าๆมันกินไม่ได้ เอามาใส่เครื่องกรองเนี่ย ออกมาน้ำที่มันออกมาทรีตครั้งที่หนึ่งเนี่ย มันดีกว่าตอนที่เข้าไปไหม เสร็จแล้วน้ำที่ออกมาครั้งที่หนึ่งยังกินไม่ได้ใช่ไหมเราเข้ามาครั้งนี้เพิ่งครั้งแรกเราออกไปเราอาจจะงงงงงงอยู่นะคะเราก็เหมือนน้ำแรกเนี่ยถ้าเกิดเราเอาน้ำที่ครั้งที่หนึ่งกลับเข้าไปทรีตใหม่ครั้งที่สองเนี่ยน้ำสองมันดีกว่าน้ำหนึ่งไหม ต้องดีกว่าใช่ไหมคะเสร็จแล้วเราเอาน้ำสองเข้าไปกรองใหม่ออกมาเป็นน้ำสามเนี่ยดีกว่าไหม เหมือนกันนะคะเราเข้าวนลูปแบบนี้ของ Millionaire เข้าบ่อยๆเข้าซ้ำๆพี่ออยทำธุรกิจ เอมสตาร์ มาเจ็ดปีดูพี่ออยสปอนเซอร์เนี่ยเป็นธรรมชาติไหม ดูผิวไหม คือเป็นประโยคนี้พูดแบบนี้เขียนแบบนี้เลยมาตลอดเจ็ดปี ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนะคะแต่สิ่งที่เปลี่ยนก็คือจำนวนคนสิ่งที่เปลี่ยนก็คือรายได้ นะคะและสิ่งที่เปลี่ยนก็คือทักษะในตัวเรามันก็จะสูงขึ้นโอเคประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยเวลาเราได้ออกมาปุ๊บเนี่ยนะคะเราจะต้องมี วี ไอ พี user นะคะในชีตคนที่เขาไม่สนใจทำธุรกิจ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เราไปชวนจำไว้เลยนะคะ จะเป็นผู้บริโภค เขาพอใจที่จะซื้อ แต่การซื้อของเขากับเราเนี่ยมันแตกต่างจากที่เขาซื้อในแมคโครโลตัสบิ๊กซี เราซื้อคิดดูนะคะว่าเขาซื้อยาสีฟันมาตลอดชีวิตอ่ะมีพนักงานขายในแมคโครคนไหนบ้างในบิ๊กซีคนไหนบ้างโทรไปหาเขาไม่มีใช่ไหมคะ แต่วันนี้เขาซื้อยาสีฟันโปรฟี่ใน เอมสตาร์ เราจะต้องใส่บัญชีของเขาไว้ในบัญชีรายชื่อ วี ไอ พี User ของเราติดตาม เป็นยังไงบ้างใช้ยาสีฟันดีไหมภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงเลยนะต้องโทรถามเลยนะใช้แล้วเป็นยังไงดีไหมดีเหรอชอบไหม เนี่ยมีพี่คนหนึ่งสาวโรงงานจบป สี่ ใช้ยาสีฟันตรงนี้รวยเลยนะมีรายได้รายได้ตั้งหลายแสนอยากรู้ไหมว่าเขาทำยังไงจริงเหรอเอ้ยว่างไหมเดี๋ยววันพรุ่งนี้ตอนบ่ายจะไปคุยให้ฟัง นัดเพื่อนๆมาด้วยเดี๋ยวจะไปคุยให้ฟังแปลว่าเรากำลังนัด group meeting ไหมคะ นัด group meeting เติมอะไรเติมเรื่องสินค้า เอาสินค้าหมวดอื่นเข้าไปเติมสาธิตเพิ่มเติมเพิ่ม นะเขาสนใจใช้ ลดน้ำหนักเราก็จะมีตารางเช็คดูโอ้พี่ออยตอนนี้นะน้ำหนักลงเท่าไหร่เอวลดลงเท่าไหร่ไปวัดเอววัดขาให้เขาด้วยนะคะดูแลแบบนี้นะคะแล้วดูในตารางบัญชีรายชื่อ ของ วี ไอ พี User เนี่ยสมมุติเราได้ วี ไอ พี User มาหนึ่งรายเนี่ย เราก็ต้องเช็คดูนะคะว่าผลิตภัณฑ์ที่เขาใช้เนี่ยเขาใช้อะไร ซื้อไปเมื่อไหร่ และเราตามเขาแล้วผลเป็นยังไงบ้างเราตามวันไหนนะคะผลการติดตามเป็นยังไง เสร็จแล้วเวลามีงานมีคอร์สอะไรต่างๆที่เราตามเขาเขาเข้าคอร์สอะไรได้บ้าง ถ้าเราตามให้เขาเข้าคอร์สข้างหน้าได้นี่นะคะเขาเนี่ยก็กลายเป็นผู้นำเป็น Bronze Star ได้เหมือนกัน เห็นภาพไหมคะ อันนี้คือตารางที่เรา checklist กันในการติดตาม วี ไอ พี User ง่ายไหม Five skill หนึ่งเราพูด Five Star Sheet ได้ สองเราพูด Seven Income ได้ สามเราทำ Start Up เป็น สี่เราคัดกรองรายชื่อทำ Name List หา Spam Lead เป็น ห้าเรามี วี ไอ พี User ยี่สิบ รายไว้ดูแล ถ้าเราทำห้าอย่างนี้ได้เราก็เป็น Bronze Star ได้ รายได้ สามถึงห้าพัน บาทยากไหม ไม่ยากใช่ไหมคะ และแน่นอนที่สุดนี่นะคะ ระบบ เอ็ม Star เนี่ยมีระบบที่ support ของเราทำให้เราทำงานง่ายกว่านั้นนั่นคือระบบธุรกรรมออนไลน์นะคะ สิบห้า นาทีสุดท้ายนะคะ พี่ออยอยากให้พวกเรานี่นะคะ ได้เห็นนะคะ โครงสร้างคร่าวๆนะคะ ว่าถ้าเราใช้ระบบธุรกรรมออนไลน์เป็นนะคะ เราจะขยายเครือข่ายได้แบบมหาศาลขนาดไหนนะคะ ช่วงสุดท้ายพบกับนะคะ คุณสมชายอนันทนะกับระบบธุรกรรมออนไลน์ของ เอ็ม Star Network ค่ะ
หิวแล้วใช่ไหมครับ หิวเพราะฉะนั้นขอเวลาอีกสิบห้านาทีไหวไหม ไหวไหมครับ เดี๋ยวหา pointer ก่อนนะครับเฉพาะหา pointer กินเวลาไปอีกสิบวินาที <laughs> โอเค ทีนี้เรามาดูในห้องที่ถามจริงๆ ใครสมัครแล้วมั่ง สมัครแล้วทั้งหมดนะครับจำรหัสตัวเองได้ไหม จำได้ password ตัวเองจำได้ไหม เคยเข้าไปดูในคอมหรือยัง <laughs> นะครับ เอาเป็นง่ายๆอย่างนี้นะครับ เราลองดูกัน อย่างที่บอกไปนะครับ บริษัท เอ็ม Star Network เนี่ย เราจำได้ใช่ไหมฮะว่าภายใต้แนวคิด One Code One World ที่เราทราบกัน บริษัทลงทุนพัฒนาระบบ ไอ ที ไปแล้วมากกว่า สองร้อย ล้าน สองร้อย ล้านระบบลงทุนไปแล้ว บริษัทลงทุนไปแล้ว เราใช้ไปกี่บาทนะครับ สองร้อย ล้านนี่ บางทีนึกไม่ออกไม่เป็นไรลองดูนะ แล้วเราจะใช้ยังไง เริ่มตั้งแต่หน้าแรก ถ้าจำได้นะฮะ ลองเข้าไปเช็คดู ลองเข้าไปเช็คดู เอ็ม สตาร์ เน็ตเวิร์ก ดอท คอม เข้าเข้าอินเทอร์เน็ตไปก่อน สิ่งที่ต้องทำหลังจากสมัครแล้ว ไม่ว่าจะสมัครเป็น member สมัครเป็น supervisor ก็ตามนะ สิ่งที่ต้องเข้าไปดู เปิดหน้าเว็บไซต์ที่เป็นภาษาไทยเข้าไป พอเข้าไปปั๊บเนี่ย มันจะมีให้เลือก One Code One World แสดงออกมาชัดเจน เลือกเอาธงชาติไหน อ่า ไม่ถนัดอ่านภาษาไทย ถนัดอ่านภาษาอังกฤษ ก็เข้า ยู เอส ไปนะครับ ถนัดอ่านภาษา ลาวเพื่อนบ้าน เมียนมา กัมพูชา Japan ก็แล้วแต่ ก็เลือกเอา มันจะมีอยู่ตรงหนึ่งนะฮะ ก็คือตรงนี้ สมาชิกเข้าสู่ระบบ พอคลิกเข้าไป อย่างเช่น หน้าภาษาไทย สมาชิกเข้าสู่ระบบ เข้าไปปั๊บ นี่ มันจะขึ้นมาอย่างนี้ ก็แล้วแต่ดู ดูนะฮะ จะเข้าไปดูเรื่องข่าวสารอะไรก็แล้วแต่ แต่ประการสำคัญ แต่ละช่องแต่ละช่องกดดูได้หมด จะดูเรื่องราวของสินค้า จะดูเรื่องโปรโมชั่นนะครับ มันมีอะไรบ้างแต่ละหมวดหมู่เข้าไปดูกันนะครับ เข้าไปดูช่องข่าวสารของบริษัทอะไรต่างๆเนี่ย เห็นไหมฮะ แถบ แถบด้านข้างเนี่ยมันก็จะขึ้นโชว์มา เข้าไปดูได้หมดเลยนะครับ ทีนี้พอเข้าไปดูเรื่องราวของสินค้าจบปุ๊บ วิธีการสั่งซื้ออะไรต่างๆ เข้าไปดูได้หมด แต่ประการสำคัญอย่างหนึ่งนะครับ เวลาสั่งซื้อสินค้า ถ้าเราไปซื้อเองสิ่งสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ไปซื้อสินค้า ถ้าไปซื้อที่ศูนย์แต่ละครั้งอย่าลืมตรวจสอบใบเสร็จนะครับ มันจะมีอ่า เราไปซื้อสินค้าเสร็จเนี่ยเข้าไปตรวจมันจะเป็นระบบ real time ความหมาย real time หมายถึงว่า ซื้อสินค้าปั๊บยอดมันจะขึ้นโชว์เลย เราไม่แน่ใจว่า ตัวเราเองซื้อสินค้าเสร็จอะ บริษัทได้ลงยอดให้จริงไหมยอดมันขึ้นโชว์จริงไหมเพื่อเป็นการรักษาสิทธิ์ของเราถ้าเราจำได้สิทธิในการรับ รายได้คอมมิชชั่นมันขึ้นอยู่กับว่าเรามีการรักษายอดยอดเราขึ้นโชว์จริงหรือเปล่า เพื่อการตรวจสอบจะได้ไม่ไม่มีปัญหาตามมาเข้าไปตรวจสอบเลยในอินเทอร์เน็ตนะครับว่ามันมียอดขึ้นจริงไหมใบเสร็จอะไรต่างๆมันถูกต้องไหมแต่ประเด็นสำคัญนะครับมันจะมีอยู่อย่างหนึ่ง นะครับระเบียบการซื้อสินค้าคนที่ประสบความสำเร็จอะไรต่างๆเนี่ยเข้าไปดูได้ทุกอย่างข้างในรายละเอียดเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับสำหรับคนที่สนใจ เห็นไหมฮะประกาศเกียรติคุณบริษัทขึ้นโชว์ไว้หมดใครประสบความสำเร็จอะไรต่างๆระดับไหนนะครับ ให้ความสำคัญกับทุกๆหัวข้อนะฮะข่าวสารอะไรต่างๆเนี่ยในต่างประเทศก็มีในบ้านเรามีโปรโมชั่นที่สำคัญอย่างที่ผมบอกไปนะฮะสมาชิกเข้าสู่ระบบตัวนี้สำคัญมากในการทำธุรกิจเพราะเราเข้ามาเป็นอะไรกับบริษัทเราไม่ได้เป็นลูกน้องนะฮะเราเข้ามาเป็นหุ้นส่วน ธุรกิจของเราเนี่ยเริ่มต้นจากตรงนี้เลยที่สำคัญมากๆสมัครสามร้อยก็ช่างซื้อสินค้าอะไรต่างๆยังไงก็ตามก็ช่างนะครับทันทีที่ เราจ่ายค่าสมัครไปแล้วอย่าอย่าเป็นเหยื่อนะฮะเราต้องตรวจเช็คว่าตัวเราเองอ่ะตอนนี้เราเป็นเจ้าของเป็นเจ้าของรหัสรหัสหนึ่งแล้วเราสามารถเข้าไปเช็คตรงนี้ได้สมาชิกเข้าสู่ระบบ Member Login ตรงนี้ พอคลิกปั๊บหน้าตัวนี้มันจะขึ้นมาสำหรับคนใหม่นะฮะพอขึ้นมาปั๊บสิ่งที่ต้องดูก็คือ username ความหมายความว่า username ก็คือมันจะเป็นเลขเดียวกับใบสมัครของเราอะ ที่เราจ่ายเงินไปสามร้อยนั่นแหละ เป็นเลขอะไรก็ใส่ลงไปตรงนี้ username password เบื้องต้นบริษัทจะให้มาก็คือเลขสี่หลักของบัตรประชาชนสี่หลักท้าย จะใช้เป็นรหัสลับของเราคือ password ของเรา กรอกสองตัวนี้ลงไปปั๊บจะมีจดหมายอย่างเงี้ยขึ้นมา ฮะสมาชิกเจ็ดหลักใส่ลงไปก่อนใส่อะไรต่อใส่รหัสลับเบื้องต้นระบบจะกำหนดเป็นสี่ตัวท้ายบัตรประชาชน ใส่สองตัวนี้ปั๊บกด enter หรือจะ login ก็ได้นะครับพอ login ปุ๊บหน้าตาตัวนี้จะขึ้นมาเคยเห็นกันไหมครับ บางคนบอกยังไม่สมัครเลยเพราะ upline แย่งดูไปก่อนแล้วเนื่องจากไอ้หน้าตาตรงนี้จดหมายตอบรับเนี่ยนะครับที่มาที่ไป นะครับเนื่องจากถ้าเป็นเมื่อก่อนจดหมายแบบนี้บริษัทจะทำการปริ้นออกมาเป็นแผ่นแล้วก็พับใส่กระดาษใส่ซองนะครับใส่ซองแล้วส่งไปให้สมาชิกทุกคน นะเนื่องจากสมาชิกของ เอมสตาร์ เยอะมากกับบริษัทมีแนวคิดไปไกลแล้วฮะบริษัทบอกว่าเราอยู่ในภาวะที่จะต้องร่วมกันอนุรักษ์ เรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะฮะเรื่องของกรีนพีซอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นเราทำการประหยัดกระดาษ ประหยัดทรัพยากรเราก็ใช้ลักษณะของการ login พอเข้าไปดูหน้าตาตัวนี้ปุ๊บก็เป็นจดหมายของการต้อนรับท่านสู่ธุรกิจเอมสตาร์อะไรต่างๆชื่อของเราก็จะปรากฏและตอนท้ายของจดหมายตัวนี้นะครับมันก็จะมีชื่อของเรา ที่อยู่ของเรา ที่เรากรอกลงไปอ่ะในใบสมัครของเรานะครับรหัสของเราอะไรนะครับเบอร์โทรติดต่ออะไรต่างๆเนี้ยธนาคารสมุดบัญชีธนาคารที่เราให้ข้อมูลกับบริษัทไว้ถูกต้องไหมเราก็ตรวจสอบดูพอตรวจสอบทุกอย่างมันถูกต้องปั๊บก็ติ๊กตรงนี้ข้าพเจ้าได้ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลเรียบร้อยแล้วสำหรับสมาชิกของเราแล้วเราก็ต้องเอาเรื่องราวเหล่านี้ไปเล่าให้กับคนที่เราชวนเข้ามาให้เขาทำตรงนี้เป็น ความรู้สึกเป็น business of your own การเป็นเจ้าของธุรกิจเขาจะเกิดตั้งแต่ตรงนี้ละ แต่บังเอิญเราไปทำแทนเขาหมด สำหรับสำหรับหลายๆคนเขาก็ไม่รู้ว่าเออเขาเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทแล้วนะนะครับ ติ๊กตรงนี้ได้ตรวจสอบถูกต้องปั๊บ ทันทีที่กดยืนยันหน้านี้จะไม่ได้เห็นอีกต่อไปในชีวิต ที่เป็นชื่อของเราเพราะมันจะหายไปละนะครับจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ พี่กองบุญอย่าลืมนะครับ วันนี้ไปกดดูได้เลยนะครับโอเคสำหรับคนใหม่นะครับพอเป็นอย่างนี้ปั๊บคนนี้จะเปลี่ยนรหัสค่อยไปทำกันทีหลังนะครับ เนี่ยเข้าไปดูหน้านี้นะครับพอกดยืนยันปั๊บหน้าตาอย่างนี้มันจะขึ้นมาพอขึ้นมาปุ๊บอยากจะกดรหัสก็เปลี่ยนเหมือนเปลี่ยนรหัส เอ ที เอ็ม เลยเข้าไปตรงอะไรครับข้อมูลส่วนตัวเปลี่ยนรหัสผ่านอยากจะเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนเลยฮะแต่เปลี่ยนแล้วต้องจำด้วย นะครับถ้าเปลี่ยนแล้วไม่จำต้องทำเรื่องทีนี้เรื่องใหญ่เลยต้องทำเรื่องเข้าบริษัทเลย นะครับพอเข้าไปดูเปลี่ยนรหัสผ่านอะไรก็จะว่าไปเข้าไปทีนี้ถ้าผมทำนะผมไปเข้าไปดูก่อนเลยผมจะแนะนำคนที่ผมชวนมาให้เขาเข้าไปกดดูตัวนี้ถ้าเป็นไปได้ผมไม่ใช้ทางโทรศัพท์ผมจะนัดเขาแล้วไปหาเขาเลยแล้วบอกเขาว่าเนี่ยกดเข้าไปดูเลยนะมีอินเทอร์เน็ตใช่ไหมนัดสถานที่ที่มีอินเทอร์เน็ตปกติเดี๋ยวนี้ทุกบ้านก็มีอินเทอร์เน็ตทั้งนั้นแหละถูกต้องไหมครับเราก็ไปนัดไปหาเขาที่บ้านเลยต่างๆแล้วบอกให้ให้ให้เขากดตามนี้เลยพอเข้าไปดูแผนผังองค์กรสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับวงกลมวงแรกเนี่ยคือตัวของเขาเองหน้าตามันก็ขึ้นมาอย่างเงี้ย คนคนที่เราชวนมาหรือแม้กระทั่งตัวเราเองอย่างพี่บุญ นะฮะบุญอะไรนะครับบุญกองกองบุญนะฮะพี่กองบุญกดเข้าไปดูพี่กองบุญก็จะเห็นชื่อพี่กองบุญอยู่วงกลมวงแรกตรงนี้เลยทีนี้ซ้ายขวานี่คือ ธุรกิจของพี่ พี่เป็นใครมั่งดี สตาร์ทอัพกันได้เลยเห็นไหมฮะ นี่ก็คือคือการที่เราใช้ธุรกรรมของบริษัทให้เป็นประโยชน์พอเข้าไปดูตัวนี้ปุ๊บสิ่งที่ตามมาลองดูนะฮะ สอนงานกันได้เลยสตาร์ทกันได้เลย ระบบ บี ซี คืออะไรถ้าคนที่อยากจะทราบเดี๋ยวเราเจอกันต่อได้นะนัด upline คุยกัน บี ซี ทำยังไงระบบ บี ซี Business Express Channel คือเป็นระบบที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อสินค้านะครับ แบบว่าเยอะๆหรืออะไรต่างๆ มันจะเป็นระบบที่อำนวยความสะดวก เป็นช่องทางด่วนของการทำธุรกิจ คือการที่ซื้อสามารถซื้อสินค้าโฮยอดอะไรต่างๆได้นะครับ วิธีการเข้าไปตรงเนี้ยแถบข้างบนระบบ บี อี ซี มันก็จะมีแถบข้อความลงมาให้เราเลือก เช่นจะแจงยอดจะรายงานยอด บี อี ซี ยอดที่เราซื้อไว้อะไรต่างๆเนี่ยมันมีเยอะแยะ จะแจงยอดให้ใครอะไรต่างๆนะยกตัวอย่างนะอันนี้อย่างของผมเองเนี่ยนะครับยอดที่ผมซื้อสินค้าไว้เนี่ยอยากจะแจงยอดให้ใครเราก็เลือกเอา แจงให้รหัสอะไรเราก็ใส่ลงไปนะครับ ถ้าทำไม่เป็นมันจะมีคำแนะนำให้ปริ้นออกมาอ่านที่ผมทำนะฮะวันแรกๆที่มีระบบนี้ออกมานะครับ ผมก็ปริ้นออกมาเลยอ่ะเวลาจะแจงให้ใครผมเอาไอ้ที่ผมปริ้นออกมาติดไว้เลยเต็มฝาบ้านเลยตรงใกล้ๆคอมพิวเตอร์นั่นนะแล้วก็ทำทีละขั้นตอนเดี๋ยวก็ทำเป็น เคยเห็นหัดทำแล้วก็ทำเป็นอ่ะเคยเห็นเคยฟังกลับบ้านนอนหลับแล้วก็
ไม่เป็น
ทำไม่เป็นใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็ลองลองทำดูนะครับกรอกใบสมัครออนไลน์ทำตรงนี้ได้เลยอย่างที่บอกไปแม้กระทั่งเมียนมานะครับซื้อใบสมัครเมียนมา มากรอกใบสมัครบ้านเรานี่แหละนะครับไปลงฟอนต์เป็นภาษาพม่าซะนะครับอยากจะลงฟอนต์เป็นภาษาอื่นก็ทำไปได้เต็มที่เลยถ้าเราทำตรงนี้เป็นหรือแม้กระทั่งมันเหมือนเห็นไหมฮะกรอกใบสมัครออนไลน์เหมือนเราซื้อไอ้ใบสมัครมาแล้วมานั่งเขียนกันเลยเพียงแต่เราต้องซื้อสมัครใบสมัครมาแล้วมันมีเลขที่ใบสมัครต้องกรอกถ้าเราไปกรอกตรงนี้เต็มหมดเลยทุกอย่างกรอกหมดแต่บังเอิญไม่มีเลขที่ใบสมัครเพราะเราไม่ได้ซื้อใบสมัครจากบริษัทมาเราก็ไม่สามารถจะเซฟข้อมูลได้จะเป็นลักษณะนั้นนะครับถัดไปนะครับเนี่ยการกรอกใบสมัครออนไลน์เขียนใบด้านหน้าทุกอย่างกรอกให้เรียบร้อยเต็มพืชเรียบร้อยครบถ้วนแถบต่อมาข้อมูลผู้สปอนเซอร์ก็ใส่ลงไปนะครับใครเป็นผู้สปอนเซอร์ upline เป็นใครซ้ายขวาก็ติ๊กไปเรียบร้อยนะครับข้อมูลบัญชีธนาคารก็ใส่ลงไปบัญชีธนาคารอะไรเลขที่บัญชีอะไรชื่อบัญชีอะไรก็ว่ากันไปโดยปกติชื่อบัญชีตรงนี้มันก็จะตรงกับหน้าแรกของผู้สมัครอยู่แล้วผู้สมัครหลักกับเจ้าของบัญชีต้องเป็นบุคคลคนเดียวกันนะคอมพิวเตอร์มันก็จะล็อกไว้อยู่แล้วประมาณนั้นนะครับสิ่งสำคัญที่ต้องทำหลังจากทำข้อมูลตรงนี้ทั้งหมดก็คือต้องอันนี้ตอกย้ำนะฮะสมมุติพวกเราเป็นคนหนึ่งที่กรอกใบสมัครออนไลน์ได้ทำธุรกรรมออนไลน์ได้นะครับเฉพาะอันนี้พูดถึงเฉพาะในประเทศไทยของเมียนมานี่ผมไม่แน่ใจไปดูไปดูข้อมูลอีกทีหลังจากที่ save ข้อมูลทุกอย่างลงไปแล้วเนี่ยเช่นกรอกใบสมัครออนไลน์ปั๊บ save ข้อมูลเรียบร้อยต้องตรวจสอบลงไปในระบบนะครับว่าชื่อมีชื่อขึ้นมาจริงไหม หลังจากมีชื่อขึ้นมาแล้วสิ่งที่ต้องทำต่อไปคือต้องส่งเอกสารให้เรียบร้อยเช่นบัตรประชาชนสมุดธนาคารของคนที่เรากรอกใบสมัครลงไปนะครับแล้วก็ติดตามให้ผู้สมัครได้เห็นชื่อของเขาในระบบถ้าเราทำตามส่งเอกสารนี่หมายถึงว่า หลังจากเรากรอกต้องส่งเอกสารถึงบริษัทภายในสามสิบวันหลังจากที่วันเราที่วันที่เรากด save ถ้าส่งไม่ถึงบริษัท สมมุตินะครับผมกรอกชื่อของพี่พี่กองบุญลงไป ผมเป็นคนกรอกนะครับกรอกออนไลน์เสร็จผม save ไปเรียบร้อยปั๊บปรากฏว่าเอกสารของพี่กองบุญอยู่ในมือของผมแต่ผมลืมส่งให้บริษัทหลังจากที่กรอกไปแล้วสามสิบวันชื่อของพี่กองบุญจะถูกโมฆะโดยอัตโนมัตินึกออกไหมครับ สามร้อยบาทเสียฟรี ที่สำคัญก็คือผมเป็นคนกรอกชื่อพี่กองบุญลงไปและผมไม่ทำการส่งเอกสารเรียบร้อยภายในกำหนดสามสิบวันนะครับผมจะไม่มีสิทธิ์ทำธุรกรรมออนไลน์โดนลงโทษอย่างต่ำเก้าสิบวัน นึกออกไหมฮะนี่คือคือระเบียบที่เราตกลงกันเพราะเราในฐานะอะไรครับ Business Owner เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ก็สามารถทำได้นะฮะ สามารถสั่งซื้อสินค้าผ่านทุกอย่างนะฮะทางธุรกรรมออนไลน์ทั้งหมดนะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยมาเรียนรู้กันต่อไปนะครับตัดบัตรเครดิตอะไรต่างๆเนี่ยสามารถทำได้ทั้งหมดนะครับ อย่างผมเองปัจจุบันซื้อสินค้าเอ่ยตัดบัตรเอ่ยอะไรต่างๆก็ทำธุรกรรมออนไลน์นะครับหรือแม้กระทั่ง อยู่บ้านบริษัทก็ส่งของมาถึงบ้านทำธุรกรรมออนไลน์ก็ทำบนอินเทอร์เน็ตทำทุกอย่างเลยอินเทอร์เน็ตเพราะอย่างที่บอกไป เอ็มสตาร์ ลงทุนไว้ทั้งหมดสองร้อยล้านกับระบบตรงนี้ เราเป็นหุ้นส่วนกับบริษัท เอ็มสตาร์ ที่ไปทั่วโลก นะฮะผมอยากให้เห็นอะไรบางอย่างช่วงท้ายนะครับ ก่อนจะสรุปตรงนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันสำหรับคนที่จะอยู่ในรอบเวิร์กช็อปและติวกันแบบเข้มอีกเราจะเจอกันประมาณทุ่มหนึ่ง นะครับแต่ตอนนี้อยากจะบอกไว้ชีวิตนะครับมันไม่ได้อยู่แค่การทำงาน จนเวลาผ่านเลยไป จนวันหนึ่งเราอยู่ในสภาพอย่างเงี้ยโอเคไหมครับ ทำงานเวลาผ่านไป จนเป็นอย่างเงี้ย แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นเราลองดูนะฮะ วันนี้มันไม่สำคัญนะฮะ ว่าเราจะอยู่ในสนามแข่งขันจะแข่งขันกันอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้โอกาสของ เอ็มสตาร์ ที่เล่าให้ทุกท่านฟังพวกเรามาฟังกันเนี่ย เอ็มสตาร์ เฉพาะประชากรในประเทศกัมพูชาในสิบห้าล้านนะครับ ลาวเจ็ดล้านนะครับ เอ็มสตาร์ ไปเปิดละสองสาขาคือที่ เวียงจันทร์กับที่
สะหวันนะเขต
สวรรณเขตสองที่ พม่า เมียนมาประชากรใกล้เคียงกับประเทศไทยห้าสิบห้าล้านนะครับ ยังไม่รวมมาเลนะครับ นะครับยังไม่รวมอินโดนีเซียนะครับไม่รวมเวียดนามที่กำลังจะเปิด ถ้าประชากรขนาดนี้ผมอยากจะบอกว่าประชากรที่ใช้กินใช้สินค้ากินสินค้านี่มีมหาศาลนะครับสิ่งที่เกิดตามมาคืออะไรลองดูนะครับเราเคยได้ยินเรื่องราวของ เอ อี ซี หลายท่านอาจจะเคยเห็นแล้วใช่ไหมฮะ ถ้า เอ อี ซี มันเกิดอย่างนี้ขึ้นหมายถึงว่า มีรถไฟความเร็วสูงเกิดขึ้นอาจจะหน้าตาประมาณนี้ ลองดูนะหน้าตาประมาณนี้เดินทางจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่ ด้วยรถไฟขบวนเนี่ยใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับ
สามชั่วโมง
ประมาณสามชั่วโมงแค่นั้นเอง สองถึงสามชั่วโมงแค่นั้นเองถ้ามีดีไหมครับ
ดี
ตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปเยอะถ้าเป็นสมัยก่อนโอเคฮะ ซื้อสินค้าตามตลาดถัดมาซื้อสินค้าตามห้างตอนนี้สะดวกซื้อ ฟังเมื่อสักครู่ Amazon เริ่มเกิดนะทำธุรกรรมอยู่กับบ้านก็ทำได้แล้วจริงไหมฮะมันคือช่องทางของการได้รายได้ เราอยู่กับที่แสดงว่า แสดงว่า เรากำลังถอยหลังจริงไหม รถไฟความเร็วสูงเรากำลังตื่นเต้นอยู่เลยยังไม่เคยเห็นเลยวันนี้ล่าสุด ไฮเปอร์ลูปกำลังมา ไฮเปอร์ลูปคืออะไร ไฮเปอร์ลูปคือลักษณะของไอ้ พาหนะที่จะลำเลียงคนเนี่ยคล้ายๆรถไฟแนวคิดคล้ายๆกันแต่ไม่มีราง มันจะขับเคลื่อนลงไปในอุโมงค์อย่างเงี้ยอุโมงค์อย่างเงี้ย โดยที่อาศัยพลังแม่เหล็ก และความเร็วสูงสุดของมันอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้
กำลังจะเกิดขึ้นที่อเมริกา เดินทางจากแคลิฟอร์เนียไปที่ แอล เอ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงหกร้อยกิโล เร็วกว่าเครื่องบิน อนาคตผมไม่แน่ใจอีกกี่ร้อยปีที่มาเกิดในเมืองไทย แต่อนาคตวิวัฒนาการตรงนี้มันจะมาเดินทางจากกรุงเทพมาถึงเชียงใหม่ใช้เวลาครึ่งชั่วโมง ค่าโดยสารที่จะเกิดที่สหรัฐอเมริกาค่าโดยสารต่อเที่ยวนะฮะโดยสารเข้าไปนั่งไปนั่งอย่างเงี้ยค่าโดยสารต่อเที่ยวหกร้อยบาท หก แล้วมันจะมีเขาเรียกหลายแคปซูลไงลงไปนั่งปุ๊บนั่งครบมันก็ปื๊ดไปเลยครึ่งชั่วโมงไปถึงเลย เหมือนกันโทรบอกเพื่อนจากเชียงใหม่เฮ้ยเดี๋ยวเจอกันที่ อะไรดีสยามครึ่งชั่วโมงปื๊ดเดี๋ยวไปถึงเลย วันนี้ถ้าเรา อยู่กับที่เรากำลังถอยหลัง โอกาสที่เราได้รับวันเนี้ย นะฮะลองเทียบดูนะฮะเอ็มสตาร์ลงทุนเฉพาะไอ้ระบบไอทีไปสองร้อยกว่าล้านให้พวกเราเข้ามาใช้ เราเรียนรู้หัดใช้ใช้เป็นในฐานะเป็นผู้นำ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับลองดูอย่างที่บอกไป สามร้อยล้านนี่คือภารกิจ มันจะเริ่มต้นเอาง่ายๆนะฮะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ในเดือนพฤศจิกายนวันที่เก้านะ เรามีเวลาจากนี้ไปอีกประมาณสองเดือนครึ่ง ถ้าวันนี้มันเกิดคำถามก็คือเราในฐานะผู้นำหนึ่งเป็นบรอนซ์หรือยัง จะเป็นบรอนซ์ได้ห้า skill ที่มาเรียนวันนี้เราฟังเสร็จเอาไปทำหรือยัง ถ้าเราทำได้เราเป็นบรอนซ์เราสร้างบรอนซ์ได้การันตี ในงานวันนั้นนะครับ สถานที่ที่จะจัดงานนะ ในงานนั้นผมเชื่อฮะผู้คนจะหลากหลายหนึ่ง Bronze Star อย่างต่ำเขาจะมีองค์กรของเขาประมาณ ห้าถึงสิบ คน ที่จะร่วมตามไปงานนี้ ถูกไหม เพราะ Bronze Star จะมีฝั่งละอย่างต่ำก็คือหมื่น พี วี ถ้าเป็นอย่างนี้ เฉพาะ Bronze Star สามร้อยรหัส ผมเชื่องานนี้มีคน ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยคนขึ้นไปในงานนี้ สิ่งที่ตามมาก็คือ จะมีคนตามไปในฐานะผู้ร่วมงาน จะมีคนที่ไปในงานนี้ในฐานะที่คนเป็นคนที่เป็นผู้นำที่สามารถพาองค์กรที่เป็น Bronze Star ตามเข้ามาได้ จำนวนหนึ่งตามที่เขาลงมือทำ เราอยากเป็นใครครับ เราอยากเป็นใครครับ เป็นผู้สร้างบรอนซ์หรืออยากจะเป็นบรอนซ์
ผู้สร้างบรอนซ์
ถ้าเราเป็นผู้สร้างบรอนซ์ผมเชื่อวันนั้น คุณอาจจะไปในงานวันที่ เก้า พฤศจิกายนน่ะในฐานะ Platinum Star Pearl Star หรือแม้กระทั่งเป็นมนุษย์เงินแสนในตำแหน่ง Ruby Star หรืออาจจะสูงกว่านั้น เพียงแต่เข้าใจวันนี้ว่าในงานวันนั้นเราจะร่วมแสดงความดีใจกับใคร จะมีคำขอบคุณเรากี่คำบนเวที วันนี้เราเอาสิ่งที่เราเรียนรู้วันนี้ออกไปใช้ ทุกคนมีจุดเริ่มต้นที่เท่ากัน อยู่ที่ว่าเราแลกอะไรไปกับสิ่งที่เราหวังว่าจะได้มา จริงไหม วันนี้มาเรียนรู้พร้อมกัน วันนี้มันเริ่มต้นรับทราบภารกิจ หลักของ Millionaire ภาคเหนือร่วมกันกับเป้าหมาย สามร้อย Bronze Star ทุกคนมีจุดเริ่มต้นที่เท่ากัน ไม่เกี่ยวว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น ไม่เกี่ยวว่าเราจะจัดสรรเวลายังไง ทุกอย่างไม่มีผิดฮะ มีแต่ถูกน้อยกับถูกที่สุด ถูกต้องที่สุดเท่านั้น นะครับ อยากจะบอกว่าวันนี้เริ่มต้นจาก Five Skill ทำไม่เป็นทำให้เป็น ทำเป็นแล้วเช็คดูในองค์กรว่าเรามีคนกี่คนที่ทำเป็นเหมือนกับเรา Five Skill ทำให้ได้ เรียนรู้ เข้าใจและใช้มันให้เป็น เข้าใจเรื่อง Five Skill ไปเปิดโอกาสผู้คนครับทำตัวเองให้เป็น Bronze Star หลังจากเป็น Bronze Star รู้อยู่อย่างเดียวว่ามีใครที่เขาสนใจ เช็คจากระบบของเราที่มาเรียนรู้ในวันนี้ นะครับสองเดือนครึ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยวางแผนให้ดี สิ่งที่ตามมามี Bronze Star ภายในองค์กรของตัวเองประมาณ สิบถึงยี่สิบ รหัส ขนาดเรายังเป็นบรอนซ์ได้เลย ทำไมเราจะไปสร้างให้คนไปสร้างบรอนซ์ต่อไม่ได้ จริงไหม ถ้าเรามี Bronze Star ในองค์กร สิบถึงยี่สิบ รหัส เราคือมนุษย์เงินแสน จริงไหมครับ
จริง
เอาแค่ตรงนี้ง่ายถ้าทำได้ ผมเชื่อว่าทุกท่านทำได้ แล้วในรอบต่อไปเริ่มต้น สิบเก้านาฬิกา นะครับ คือทุ่มตรงนะครับ เราจะมาเรียนรู้มีข้ออะไรซักถามซักถามกันได้ เอาแบบเป็นรอบที่สำหรับคนที่ตัดสินใจนะครับ ช่วงนี้เรียนเชิญทุกท่านพักผ่อนตามอัธยาศัยสวัสดีครับ